ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลังจากอยู่เหวินเฮาคุยงานในห้องทรงพระอักษรเสร็จก็กลับไปทานข้าวเที่ยงกับภรรยา หยวนชิงหลิงรู้เรื่องที่สวีอีได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนางไม่รู้สึกกระทันหันเพียงแค่รู้สึกว่าตำแหน่งนี้ได้มาช้าไปแล้ว อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นอย่างทอดถอนใจว่าข้ากระทำไม่ยุติธรรมต่อเขามาตลอด รู้สึกผิดต่อเขามากที่จริงควรจะเลื่อนตำแหน่งแต่แรกแล้ว หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่าเจ้าไม่เลื่อนตำแหน่งเพราะอุปนิสัยของเขายังต้องฝึกฝนและเจ้าก็ไม่วางใจให้เขาคบค้ากับคนอื่นเขาถูกหลอกได้ง่ายและถูกโน้มน้าวได้ง่าย หลังจากผ่านเรื่องนี้คาดว่าต่อไปจะทำอะไรเขาก็จะระมัดระวังมากขึ้นไม่หลงเชื่อช่วยเหลือคนอื่นง่ายๆข้าไม่ค่อยวางใจเขาในทุกๆด้านจริงๆตอนนั้นหากแต่งตั้งเขาให้เป็นเจ้าพระยาตั้งแต่แรก ตอนนั้นเขายังเป็นหนุ่มมีกำลังและเพิ่งสร้างผลงานกลับมา เพราะกลัวว่าจะไม่สามารถควบคุมนิสัยก่อให้เกิดเรื่องได้ง่ายถูกคนหลอกใช้ได้ง่าย ดังนั้นรอจนถึงวันนี้ก็เหมาะสมแล้วหยวนชิงหลิงอิงอยู่ข้างกายเขาใบหน้าชวนฝันพร้อมพูดขึ้นว่าสวีอีได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพระยาแล้วเขาโตเป็นผู้ใหญ่จริงๆแล้ว อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นอย่างหดหู่ว่าเจ้าหยวน เจ้าสนใจผิดที่แล้วไม่ควรจะเป็นเรื่องที่เขาต้องย้ายออกไปหรือ หยวนชิงหลิงหัวเราะหลายปีมานี้เขาอยู่กับสวีอีมาตลอดยิ่งไม่ต้องพูดถึงตอนที่เป็นองค์ชายรัชทายาทแทบจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนหลังจากเป็นฮ่องเต้สวีอีก็อาศัยอยู่ในวังกับเขา ตั้งแต่พวกเขาอยู่ด้วยกันก็ไม่เคยแยกจากกันถึงตอนวัยกลางคนค่อยแยกจากกันในใจเจ้าห้าจะต้องเสียใจแน่ นี่ต่างหากที่เป็นสาเหตุที่เขาไม่ยอกแต่งตั้งให้สวีอีรับภาระหนักสวีอีอยู่ข้างกายเขาในใจเขาค่อยวางใจเพราะเรื่องสำคัญมากมายในชีวิตของเขาล้วนผ่านมาพร้อมกับสวีอี ผ่านไปสักพักสวีอีกับอาซี่มาขอบพระทัย พวกเขายังอยู่ในความปิติยินดีหลังจากได้รับการเลื่อนตำแหน่งโดยเฉพาะสวีอียิ้มจนมองไม่เห็นตาฟันหน้าแวววาวเป็นประกายเป็นที่สะดุดตา สวีอียิ้มกว้างตอบรับอย่างเดียวตอนนี้ฮ่องเต้ว่าอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นต่อให้ผายลมก็ว่าหอมดีใจจนแทบจะลืมตัวแล้ว หยวนชิงหลิงที่อยู่ด้านข้างพูดขึ้นว่าคุณชายไม่เป็นคนซื่อสัตย์จริงใจเก่งแต่ไม่หยิ่งผยอง เจ้าเคยไปสืบมาอยู่เหวินเฮาถามขึ้น อายุเท่าไหร่แล้ว คู่นอนก็ยังไม่มีอยู่เหวินเฮาแปลกใจอย่างมาก หยวนชิงหลิงพูดขึ้นว่าสิบเก้าแล้ว มีความรอบรู้มากความสามารถบทกวีก็ประสบความสำเร็จที่เขียนบรรยายล้วนไม่ใช่พรรณนาสายลมบุปผาเหมันจันทรามีความสง่าผ่าเผยหน้าเกรงขามข้าเคยอ่านหลายบทความถือว่าไม่เลว สวีอีกับอาซี่ต่างมองตากันฮองเฮาชมเขาไม่ขาดคำงั้นจะต้องไม่เลวแน่ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะชอบถังกัวเอ๋อไหมอยู่เหวินเฮาเชื่อมั่นในสายตาภรรยาแน่นอนหากนางบอกว่าดีงั้นก็ต้องดีแน่ เพียงแต่ภายในครอบครัวซับซ้อนก็ถือว่ายากถังกัวเอ๋อแต่งงานไปจะต้องรับมือกับเรื่องไม่ดีมากมายแค่ไหน ช่อง Tam Jai To Day พระชายาหมอยาเซียนบทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง แล้วไม่ชิงหวาก็ใกล้เข้ามาอยู่ในสายตาของทุกคนชายหนุ่มผู้มีอนาคตไกลคนนี้หลังจากการสอบกลางตอนอายุสิบสามปีก็ไม่มีการสอบอีกอาจารย์ของเขาบอกว่าหากเขายินยอมเดินเส้นทางการบัณฑิตชั้นสูงจะต้องติดอันดับหนึ่งในสามแน่ อาจารย์ของเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในใต้ล่าเข้มงวดกับนักเรียนมากไม่สามารถเข้าตาเขาได้ง่ายๆสามารถได้รับคำชื่นชมจากเขาแสดงว่าไม่ชิงหวามีความสามารถจริงๆแต่ทำไมเขาไม่สอบต่อ สาเหตุนี้ไม่มีใครรู้ อยู่เหวินเฮาไม่ค่อยพอใจในจุดนี้เขาคิดว่าหากมีความสามารถก็ควรที่จะต้องรับใช้ชาติถึงจะถูกไม่สอบเพราะไม่อยากเป็นขุนนางหรือ หยวนชิงหลิงได้ยินสิ่งที่เขาบ่นจึงหัวเราะพูดขึ้นว่าต่างคนต่างมีความคิดครอบครัวเขามั่งคั่งบางทีจึงอยากเป็นแค่คนมีความสามารถมีชีวิตอยู่อย่างอิสระสีล่ะจะว่าคนอื่นไม่เป็นขุนนางแล้วไม่ใช่ผู้ชายที่ดีไม่ได้ ถึงแม้อยู่เหวินเฮารู้สึกว่าเจ้าหยวนพูดมีเหตุผลแต่ยังไงเขาก็ไม่ชอบในจุดนี้เขาเก็บความคิดเห็นของเขาไว้หันไปถามทั้งสองสามีภรรยาว่าสวีอีอาซีพวกเจ้าคิดเห็นอย่างไร สวีอียืดอกหลังตรงพร้อมพูดขึ้นว่าใช่มีความสามารถก็ต้องรับใช้ประเทศชาติข้าน้อยไม่มีความสามารถแต่ก็อยากรับใช้ประเทศชาติ เอาล่ะเจ้าหยุดพูดคำขวัญได้แล้วได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพระยาเจ้าก็ปีติยินดีทั้งวันแล้วอยู่เหวินเฮากลอกตามองบนใส่เขาแล้วก็ถามอาซี่ว่าเจ้าเห็นว่าอย่างไร ความคิดเห็นของอาซี่เรียบง่ายนางพูดขึ้นว่าขอให้ดีกับถังกัวเอ๋อห้ามมีสนมห้ามยุ่งเกี่ยวกับหญิงอื่นส่วนจะเป็นขุนนางหรือไม่ไม่เป็นไร อาซี่มีความคิดเรียบง่ายอย่างคนเป็นแม่ ยังไงจวนจวินจูใหญ่อ่านไม่ใช่ครอบครัวยากจนไม่เป็นขุนนางก็สามารถทำอย่างอื่นเลี้ยงชีพได้อีกอย่างได้ยินมาว่าภาพวาดของเขาขายได้ราคาแพงมากไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องเงินทอง อยู่เหวินเฮาคิดว่ายังคงต้องพิจารณาดูอีกเรื่องนี้เขาเก็บไว้ในใจแล้ว แต่สวีอีพูดขึ้นอย่างไม่เข้าใจว่าเรื่องนี้จะต้องรบกวนฮ่องเต้ได้อย่างไร อยู่เหวินเฮาพูดขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่าข้าฝึกไว้บ้างไม่ได้หรือข้ามีลูกเยอะขนาดนี้รอเมื่อแต่งงานต้องหาประสบการณ์ไว้ก่อน อาซี่ยิ้มหัวเราะพร้อมพูดขึ้นว่างั้นถ้างานแต่งงานของถังกัวเออายกให้ฮ่องเต้กับฮองเฮาจัดการถือเป็นสิ่งที่ดีมากเพียงแต่ใช่ว่าจะต้องแต่งกับคุณชายไม่คนนั้นยังไงจะวินจูใหญ่อานก็คงไม่พอใจเรา เราก็ไม่ต้องหาเรื่องใส่ตัว เร่งรีบเพื่อให้ได้แต่งงานกับครอบครัวของพวกเขาอย่างกับถังกัวเออเราไม่มีค่าไม่มีคนเอาแล้วอย่างนั้นแหละ อยู่เหวินเฮาให้ความสำคัญเรื่องงานแต่งงานถังกัวเอ๋อมากยังสั่งให้ใต้เท้าทางไปสืบดูเรื่องพวกนี้จะต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมเขาถึงไม่อยากรับราชการ หลังจากใต้เท้าไม้กลับไปแล้วก็ระบายความโกรธใส่จวินจูใหญ่อานบอกว่านางแก่จนเลอะเลือน ที่ไปพูดว่าร้ายใต้เท้าสวีต่อภรรยาขุนนางคนอื่นใต้เท้าสวีเป็นคนที่นางสามารถนินทาว่าร้ายได้หรือใต้เท้าสวีคือคนโปรดของฮ่องเต้และเป็นคนโปรดมานานมากแล้วดูแล้วก็ยังจะเป็นที่โปรดปรานต่อไป ใต้เท้าไม่โกรธจัดจึงไม่คุยกับนางต่อหันไปสั่งผู้ดูแลจวนว่าต่อไปห้ามให้ภรรยาขุนนางคนในเข้ามาในจวนและห้ามจวินจูใหญ่อานออกไปไหน นางอยากโวยวายก็โวยวายอยู่ในจวนโวยวายจนพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินก็ไม่มีใครสนใจแต่หากจะออกไปก่อเรื่องสร้างปัญหาให้เขาเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดจวินจูใหญ่อันมีนิสัยชอบบงการมาทั้งชีวิตภายในจวนในครอบครัวก็ครอบงำมาทั้งชีวิตทุกคนล้วนมีชีวิตอยู่ภายใต้การควบคุมของนางพวกลูกชายลูกสาวลูกสะใภ้หลานเหลนก็ถูกตำหนิติเตียนทุกอย่างไม่ชิงหวาเป็นหลานชายที่นางรักที่สุดก็ทำให้นางได้โอ้อวดอยู่สักพักแต่หลังจากสอบระดับกลางแล้วเขากลับไม่สนใจบัณฑิตชั้นสูง นางพูดหว่านล้อมตั้งนานก็ไม่ได้ผลโกรธโมโหจนไล่ไม่ชิงหวาออกจากบ้านไปตั้งสองปีสุดท้ายถึงแม้จะรับกลับมาแล้วแต่ก็ไม่ให้ความสำคัญเหมือนอย่างที่ผ่านมา ตอนนี้ถูกกักบริเวณเพราะเรื่องของเขาจวินจูใหญ่อานจึงเอาความโกรธโมโหทั้งหมดระบายลงที่หลาน แต่ไม่ชิงหวากลับไม่รู้สึกอะไรก้นด่าเขาเขาก็ยืนฟังหลังจากด่าเสร็จเขาค่อยทำความเคารพแล้วกลับไปสีหน้าไม่มีความรู้สึกผิดเลยสักนิดไม่มีกระทั่งความรู้สึกผิดที่ล่วงเดินท่านย่าเลยสักนิดจวินจูใหญ่อานโกรธจนชี้ด่าตามหลังเขาว่าหากเจ้ากล้าแต่งงานกับคนในครอบครัวเล็กน้อยพวกนั้นทำให้จวนไม่เสื่อมเสียชื่อเสียงข้าก็จะไล่เจ้าออกจากบ้านอีก ไม่ชิงหวาเดินไปอย่างมั่นใจไม่แสดงท่าทีใดๆเก็บของออกจากบ้านไปตั้งแต่คืนนั้นเลยเขามีจวนเป็นของตนเองไว้ข้างนอกแต่แรกแล้วไม่อาศัยอยู่ในจวนเขาก็มีที่ไปเยอะแยะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ